มันมากี่คนหลวงปู่
มาสี่หาคนนะ
4-5 คน บอกว่าจะให้หลวงปู่40 ล้าน
มีกี่บาท
40 ล้านมันเอามาจากไหนหลวงปู่
ก็บ่รู้ที่
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้ เรามาที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ไปวัดวารามต่างๆ ไปพูดคุยกับท่านเจ้าวาด ท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าในจังหวัดอุบลราชธานีมี แก๊ง ที่เรียกว่า พยายามจะเข้าไปหลอกลวงวัดต่างๆ ไปอ้างว่ามีเงินจำนวนมากมายหลายล้านบาทจะไปมอบให้กับวัด ต่างๆวัดหนองโนอยู่อุบลราชธานีหลวงปู่เร็ว ก็โดนแก๊งพวกนี้เข้าไป บอกว่าจะนำเงิน40 ล้านไปถวายวัด ได้มีการนัดหมายกันเพื่อพบเจอ ปรากฏว่า เจ้าตัวคนอ้าง หาย โดยไม่กลับมาอีกเลย ทางวัดได้สูญเสียวัตถุมงคลไปจำนวนหนึ่ง นี่คืออุทาหรณ์สำหรับวัดวารามต่างๆให้พึงระมัดระวังไว้ เราไปฟังเรื่องราวจากปากของหลวงปู่เร็ววัดหนองโนกันครับ
บัดนี้หนูว่าเขาน่าสิไปตั๋วทุกวัดเด้นี่
รถทุกวันเดี๋ยวพวกคนพวกนี้
อืม
ปรัฐได้ติดตามนี่ด้วย
ติดตามมันบ่
ตามจับ
บ่จับไม่เขาไม่ได้หรอก
มันมากี่คนหลวงปู่
มาสี่หาคนนะ
4-5 คน บอกว่าจะให้หลวงปู่40 ล้าน
มีกี่บาท
40 ล้านมันเอามาจากไหนหลวงปู่
ก็บ่รู้ที่ เอาหลวงพ่อถามว่า
อ่า
เงิน40 ล้านเงินจำนวนนี้เอามาจากไหนเอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อได้ถามนะ
อ่าฮะ
ทางนู้นเขาให้มา700 กว่าล้าน
เออ
มันบานนะ
โอ้
มันมอบอยู่นี่
มีคนให้700 กว่าล้านก็เลยจะมาทำบุญ40 ล้าน
นั่นน่ะ จะมาทำบุญ40 ล้านหลวงพ่อสวนน่ะ 60 มันเป็น100
หลวงพ่อใหญ่ท่านสวน 60
ล้านบาท
โอ้
มันหลายเกินไปนะ
มันหลายเกินไป
บาทนี้มันก็เลยว่าหลายก็เอาอยู่หรอกทั้งโรงพยาบาลก็อยากเฮ็ดบาท มอบให้ทั้งโรงพยาบาลอีกเสียได้
แบ่งกันอีก
สิไปแบกโรงพยาบาลอีกสิไปสร้างให้เพิ่นอีกนะ
เออ
อืม อืม
ที่ตัวนั้นมันน้อยมันคำหลายที่อันฉุกเฉินน่ะ
อืม ค่ะ
คอยเขาไปนอนในหามันน้อย ว่าสิไปต่อออกจาก3 ล้านให้เรานะ
ผู้สิไปซอยเขาเออ
มันบ่ได้สักทีเงินบาทเฮาหาบ่ทัน
หาบ่ทัน อืม
แต่มามันนุ่มมันถือหวยรัฐบาลเป็นหยัง
สิไปซอยเขาอยู่ติ
สิไปซอยอยู่ได้บ่ลืมแล้วแหละแล้วก็ถ่าอยู่คือกัน
แม่ ถ้าปู่เฮ็ดเบิดทุกอย่างในวัดแล้วค่อยสิไปซอยเขาแม่นบ่
อันนี้ได้นี่
ฮะ
ยกได้อีกไปซอยโรงพยาบาลเขาอีกได้
โอ้อยากไปช่วยโรงพยาบาล
ที่ บนมันขับดีเขาไปเบิ่งน่ะ
เออ
ไปซอยโรงพยาบาลตานสมเบิด 2-3 แสนนั่น
ปัว
ซื้ออันนั้นรถมันแพงกันอย่างอันนั้น 3,000 30,000 40,000 ผมจะไปถวายให้ตู้เย็นมันแม่นบริจาคไว้จะมาเป็นหยัง
เออ
เขาให้เอิ้นเป็นว่ามาเลยแหละ
โอ้คันเขาป่วยเถอะมา
ตู้อันนั้นน่ะรถเข็นน่ะติดอันออกซิเจนพุ่น
เออ
30,000 กว่าพุ่นนั่น
ไปซอยเขาโอ้
ซื้อให้เบิดเตียงนอนมัน
ค่ะ
ถ้ามันมีเขาแจไปเดี๋ยวจะมาเงินไม่ยาก
เงินบ่ย่างแล้วเงินเบิด
แล้วหลวงปู่40 ล้านแล้วมันมาอีกไหมคนที่มันบัตรไหมหลวงปู่
มันมาอยู่มาจะมาถวายนั่นแหละวันที่ 25มันมาจะมาถวายเงิน
อ่าฮะ แล้วมันมาไหม
มา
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 ถวาย100 1,000 บาท
<laughs> จาก40 ล้านน่ะนะหลวงปู่เออ
นั่นน่ะเงินมัน1,000 บาทมันให้ค่าเดือนนี่สิ
อ่ะ เออแล้วหลวงปู่ให้อะไรมันไปบ้างตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้ ให้เหรียญคนละองค์ละองค์
เหรียญคนละองค์
เออ
ถ้ามันมาแล้วถวายก็จะให้ เหรียญทองคำคนละเหรียญละเหรียญนะ
เบอ
โอ
ถ้ามันถวายจริงๆนะ
้
เออ
อ่าฮะ
โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยกันบอกไอ้สิทธิ์อยู่นั่นมาเอามา 4-5 เหรียญเด้อบอกว่า
อ่า
เอาไปเรียนอยู่ไสตอนนี้
เหรียญพวกไม่มีได้เหรียญก็เหรียญในพวกนี้ดิ
อ่า
จะเอามาให้มันบางครั้งเอาเงินให้เพิ่นดิ
เออ โอ
อื้ ม
ถ้ามันถวายตรงมือแล้ว40 ล้านบาทแม่นบ่
เออ
อืม
เขาก็กล้าให้คือกัน
แม่น
อืม40 ล้านหลวงปู่ถ้าได้มาจริงๆหลวงปู่จะไปทำอะไรอ่ะ
เหรียญ โอ้ยมัน
โครงการหลายหด
วัดนี่เป็นซ่องอยู่วัด
อ่า
ถ้ามีเงิน วัดคำเตยมีแต่วัดสิให้วัดน้องโง่ไป
อ๋อหลวงปู่จะไปช่วยวัดอื่น
ช่วยวัดคนอื่น
อ๋อวัดอื่นด้วย
วัดใดมันยากจนจะไปซอยเบิด
อื ม แล้วเดี๋ยวนี้มันมาอีกไหมปู่
มันไม่มาได้ทีนี้
ๆมันไม่มาแล้ว
มันไม่มาแล้ว
แต่นะ
40 ล้านหายไปเลย
แต่ในอำเภอมันยังบ่ได้ในอำเภอไป10ในอำเภอก็1 ล้านบาทยังบ่ได้แต่ของปลอม
อ๋อ
โอ้หัวขวัญ
แล้วหลวงปู่มันไปพูดอย่างนี้ไว้กี่วัดไหมเยอะวัดไหมหลวงปู่
โอ้ยหนึ่งวัดสำโรง
อืม
เนาะ
ต้มเรา
หลวงปู่สวนหนึ่งวัดหลวงปู่สวนสองวัดน้องโน
อ่า อ่ะ อ่า
สามวัดสำโรงใหญ่
ฮะ
สี่วัดไอ้ วัดตาลสุม
อ๋อ
มันจะให้วัดได้500,000นะ
โอ้ อืม
มัน5-6 วัด
อ่ามันเข้าไปแทบทุกวัดเลย อืมแล้วก็ไปบอกอย่างเงี้ย
บอกงี้
แล้วมันได้อะไรไปบ้างหลวงปู่
ไม่รู้กับเขาเขาให้เขาไม่มีเขาก็ไม่ให้มั้ง
อ๋อ แต่หลวงปู่โดนเหรียญไป
คนเหรียญ5-6 เหรียญนี่นะไม่ได้
ห้าหกเหรียญ
ให้ไป
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่หลวงปู่
5-6 พันไม่เป็นหมื่น ถ้าขึ้น เดือน 3-4 พันจะเป็น
เหรียญเนื้อเงินเหรียญเนื้อเงินนะคะน่าจะเนื้อเงินถ้า3-4 พัน
โอ้ แล้วหลวงปู่ เสียใจไหมหรือซีเรียสไหม
มันเสียใจเขาหรอกคงกับคงไปเถอะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ผู้ใดเฮ็ดอะไรก็ได้สั่นเนาะ
เขาตั้งต่อบุญนะ มันมาเองดอกขอกันไม่มีคนอื่นเขาก็มา
อืม
เขาแต่สร้างเนาะให้เขาออกมานี่ประตูนั่นหลวงพ่อให้เขาเอาเก็บมาแต่นี่มันบ่สวยอยู่
เนี่ย
เจดีย์ออกมันบ่งามตาสั่งให้มันออกมาผิดมัด มันก็สวยแต่บาด
โอ้
หันมาเนี่ยตรง
หมายถึงว่าเก็บกระดูกนะ
นี่
ปู่ก็จัดมุมิทัศน์ใหม่เบิดมาว่าทางพี่เบิด
จัดในแบบให้มันสวยๆบาด
อ่า
หลวงปู่ออกแบบเองเหรอ
บ่ต้นนี้ออกแบบเองมัน
อ๋อตรงนั้นออกแบบเอง
ท่านเห็นสวยๆมันก็เงินมันก็ขึ้นนะ
แม่
เงินสร้างก็
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เฮ็ดออกแบบเองเบิ่งเบิ่งพญานาคเนี่ย
ออกแบบเองพญานาคตัวนึง5,000เด่น
5,000
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แม่นพิมพ์มัน
หลวงปู่แล้วใครช่วยดูแลความสะอาดเห็นว่าวัดสะอาดดี
อันลูกน้องเนี่ยพระสงฆ์พระเจ้าพระยืนด้วยนี่ละ ก็อยู่ร่วมกัน
อ๋อ
เดวัดดีเด่นพุ่นเด้
ญาติโยมแน่
อ๋อ
ญาตินั่นก็ให้เขามาซอยพระบ่มีกรรมการตั้งมาที่หยังกับเขามาซอยกันบุญบ้าน
อ๋อมาช่วยกัน
พัฒนาวัด
พัฒนาบ้านเฮา
แล้วตามต้นไม้มีคำ สอนด้วย
คำสอน
คำสอนแต่เดี๋ยวนี้มันดื่มบ่อยากขี้เกียจเฮ็ดอ่ะเมื่อย
เมื่อย
ใครเป็นคนเขียนหลวงปู่
ให้พวกกรรมการเขาเขียนบอกเขา
แล้วคำมาจากไหนอะหลวงปู่คิดให้หรือว่า
คำก็อยู่ในหนังสือเนี่ย
อยู่ในหนังสือ
มันมีนะ
เอามาสอน
เราสอนเขาหาออก
ติดตามต้นไม้
ติดตามต้นไม้ ต้นไม้พูดได้บอก
หืม
เขาก็ว่าต้นไม้พูดได้
ต้นไม้พูดได้ เนี่ยไว้สอน หลวงปู่พอจะรู้คำบ้างไหมฮะ
ไม่ดับกล้อง
หืม
ไม่ค่อยรู้หรอก
ไปเทียบผัก
มันลืมคิดไม่ออกบอกไม่ถูกได้
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> อันนี้ก็เป็นคำกันนะหลวงปู่นะ
แต่ผ้าก็ยังดื้อ
ฮะ
แต่ผ่าก็ยังลืม
ผ้ายังดื้อ ไปตรงไหนทิ้งตรงนั้น
<laughs>
ผมมันปูผมเหมือนเรื่องแว่นตาตอนนี้เรื่องแว่นตาหาไม่บอกเลย
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกแม้แต่ผ้ายังลืมเลยฮะโอ้หลวงปู่
มันลืมไปแล้วลืมไปแล้ว แต่เงินเขาขอกันยังให้เนาะ
อ๋อ
ขอเงินเติมน้ำมันหลวงปู่เขาว่า
หลวงปู่ก็ให้
ให้ไปทุน1,100 บาทแต่คน
ให้ไป100 บาทเขาขอ100 บาท
อ๋อ
เขาก็ไม่มากเนาะ
เขาบอกหลวงปู่ใจดี
พวกลุงพวกคนพวกชาวบ้านกับว่าหลวงปู่เขาจะฆ่านะว่าฆ่ากันเขาฆ่าไปที่
ฆ่าใครหลวงปู่
ฆ่าหลวงพ่อที่
ฆ่าเรื่องอะไรอะฮะ
ถ้าไม่ให้เงินเขา เขาก็ไปฆ่า
<laughs> เออ
ก็ไปถ้ามาฆ่าจริงๆก็อีดาบอยู่ข้างในน่ะ
ฟังรู้เรื่องไหม
อ่าฮะ
ดาบ หลวงพ่อขนาดนี้
อ๋อ อ๋อมาฆ่าหลวงพ่อก็มีดาบอยู่
เดี๋ยวจะไปเอาเงินมาให้เขาก็บอกเขาเขาก็เอาอีดาบมา
เอามาขู่
เอามาขู่มัน
เอามาขู่มัน
บอกในดาบเขาให้เอามาให้ในดาบเขาดูแล้วนะ
อ่า
เออ
ถ้าเขาจะฆ่าก็เอาออกมา
<laughs>
ให้ดาบก็โทรมาบอกเรื่อง ดาบบุญส่งอยู่ตาส่ง
ดาบุญส่งบุญโอ้โห
อ่า หลวงปู่มีรถมาเจิมบ่อยไหม
มีบางทีก็3
มี
คัน 4 คันวันหนึ่ง
ป้ายแดงอะนะ
ป้ายแดงกันนะ
โอ้
เติม
เก็บ
รถที่ไหนหลวงปู่รถใน
โอ้บอกไม่ถูกไม่รู้ไม่ได้ถามเนาะ
มาทุกที่เลย
มาทุกที่ทุกทางนั่นแถวนี้มาอยู่นี่หมดละ
แล้วเขาก็ใส่ ซองถวาย
อ๋อ
กรุงเทพก็ยังมาเจิมนะนี่
อ๋อกรุงเทพก็มาเจิม
มาเจิมรถเพราะว่ามันดีเขาว่า
อืม
เขาว่ามันดี
อ๋อได้เจิมแล้วดีเป็นมงคล
มันเป็นมงคล
หลวงปู่ใช้ คาถาอะไร
โอ้หลาย
หลายใช่ไหมอืม อักขระยันต์อะไรหลวงปู่เขียน
ยัน บางทีเอาแก้วมณีโชติใส่เขา
อ่าฮะ
ไอ้มวกัน เนี่ยห้องกันรถเขานี่นะ
อืม
มันหลายอย่าง
หลายอย่าง
ลงซากของเขา
ทั้งป้องกัน
ป้องกัน
อืม
รถบางทีมันมีอันนั้นนะมี
เอาละบอก
มันมีแม่ยานางได้
อ๋อมีแม่ย่านางหลาย
ก็ต้องกันให้เขา
อืม อืมฮะ
เขียนตัวคาถาเลาะ
อ๋อนะเขียนคาถาให้อืม
มันอุดมันอัดนี่นะ
อ๋ออุดอัดนะฮะ
หลวงปู่เก่งก็บอกคาถาตรงหนึ่งหลวงปู่เก่งแล้วบอกคาถา
อืม อืม
ของเพิ่นเพิ่นจำพรรษาของเพิ่นจำได้ตัวหนึ่งต่อ
อ่า
ขอหนึ่งต่อของปู่เก่ง
แม่นบ่
เมื่อบานก็ลืมที่แล้วว่า
เออ
บ่มีลืมจำได้ทุกวันแล้วก็เสียไป ถ้าบอกอ้าวว่าสามหนนะเพิ่นก็ว่า นะอะอัดมะอะอุดอะยุดเด้อว่า
ไป
โอ
ว่าอีก้สามเทื่อก็นั่งฟังเด้อ ไป ตอนนั้นเขาใส่นะ เขาใส่อยู่ผู้พระเดช เขาใส่ก็เลยไปเพิ่นถอดให้นะ หลวงปู่เก่งถอดให้
อ๋อ อ่าฮะ
เขาใส่เจ้าของก็บ่ฮู้แล้วว่า
อืม
เด้อ
ครับ อืม
ให้เพิ่นถอดออกให้บาดก็มา
เดี๋ยวหลวงปู่จะไปแล้วนี่จะถามมันจะได้จบ
2,000นี่ละ
หรือว่าสิให้เขาเป็นเจ้าภาพตารางละอยากให้เขาองค์หนึ่งสั่นแม่นบ่
แม่น โบราณบูชาเอา 2,000 ไปเลย โบราณมัน
หาว่าเยอะ
ประมาณว่าเราของมา